ประเทศไทยมีประวัติศาสตร์ยาวนานเกี่ยวกับยานยนต์ เริ่มตั้งแต่การนำเข้ารถยนต์ต่างประเทศในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 จนถึงการผลิตและประกอบรถยนต์ภายในประเทศในปัจจุบัน ยานพาหนะกลายเป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวันของคนไทย ทั้งในด้านการเดินทางส่วนบุคคล การพาณิชย์และการขนส่งสาธารณะ รถยนต์ในประเทศไทยมีหลายประเภท ตั้งแต่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลรถตู้รถบรรทุกรถสปอร์ตและรถไฮบริดหรือไฟฟ้ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลเป็นที่นิยมมากที่สุด โดยเฉพาะรถยนต์ 7 ที่นั่งถึง 10 ที่นั่งสำหรับครอบครัวใหญ่หรือธุรกิจที่ต้องการรถตู้ขนส่งผู้โดยสาร หนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมสูงในไทยคือ Toyota Vellfire ซึ่งเป็นรถ MPV ขนาดใหญ่ที่เหมาะสำหรับครอบครัวและธุรกิจ มีเครื่องยนต์ไฮบริด 2.5 ลิตรให้กำลังสูงถึง 190 แรงม้า และระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติที่สะดวกสบาย ระบบความปลอดภัยครบครัน เช่นถุงลม 9 จุดระบบเบรก ABS และกล้องมองหลัง นอกจากนี้รถตู้ขนาด 10 ที่นั่งเช่น Toyota Hiace และ Nissan Urvan ก็ได้รับความนิยมสูงในไทยสำหรับการขนส่งผู้โดยสารและทัวร์ต่างจังหวัด Hiace มีความทนทานสูงเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร และการประหยัดน้ำมันที่ดีส่วน Urvan เหมาะสำหรับการเดินทางระยะสั้นและใช้งานในเมือง ตลาดรถยนต์ไทยยังมีรถยนต์นำเข้าจากญี่ปุ่น อเมริกาและยุโรป โดยเฉพาะรถยนต์สปอร์ตและ SUV ระดับพรีเมียมเช่น Honda CR-V Mitsubishi Pajero Ford Everest และ BMW X5 รถเหล่านี้มักมีราคาสูงแต่มีคุณภาพและเทคโนโลยีทันสมัย นอกจากเรื่องประสิทธิภาพและความสวยงามของรถแล้ว การบำรุงรักษาและบริการหลังการขายก็เป็นเรื่องสำคัญ รถญี่ปุ่นได้รับความนิยมเพราะอะไหล่หาง่าย การซ่อมบำรุงไม่ซับซ้อนและมีความทนทานสูงการเลือกซื้อรถมือสองในไทยก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดงบประมาณ สำหรับคนที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริด ประเทศไทยเริ่มมีการสนับสนุนมากขึ้น เช่น Toyota Corolla Cross Hybrid MG ZS EV และ Nissan Leaf รถประเภทนี้ช่วยลดมลพิษและประหยัดพลังงานในระยะยาว โดยมีสถานีชาร์จไฟฟ้าตามเมืองใหญ่และถนนสายหลัก เทรนด์ในปัจจุบันของตลาดรถไทยคือการใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะ เช่นระบบนำทาง GPS ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบความปลอดภัยขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist และ Collision Avoidance ระบบเหล่านี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้น รถครอบครัวขนาดใหญ่เช่น Toyota Vellfire Honda Odyssey และ Nissan Elgrand เป็นที่นิยมเพราะมีที่นั่งกว้างขวาง ระบบปรับอากาศหลายโซน และความสะดวกสบายสูงรถเหล่านี้เหมาะสำหรับการเดินทางไกลและการท่องเที่ยวกับครอบครัว ในด้านการขายและตลาดรถยนต์ไทยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักคือ รถใหม่และรถมือสอง รถใหม่มักมีราคาสูงแต่ได้เทคโนโลยีล่าสุด การรับประกันจากศูนย์บริการและการบำรุงรักษาที่สะดวกรถมือสองช่วยลดค่าใช้จ่ายแต่ผู้ซื้อควรตรวจสอบสภาพรถอย่างละเอียด เช่นเครื่องยนต์ระบบเบรกระบบไฟฟ้าและประวัติการชน นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีงานแสดงรถยนต์ใหญ่ เช่น Bangkok International Motor Show และ Thailand Auto Expo งานเหล่านี้เป็นโอกาสให้ผู้ผลิตรถยนต์นำเสนอเทคโนโลยีใหม่ รถรุ่นใหม่และโปรโมชั่นพิเศษให้ผู้ซื้อ สำหรับธุรกิจขนส่งเช่นรถตู้และรถบรรทุกขนาดกลางเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจไทยรถเหล่านี้ใช้ขนส่งสินค้าและผู้โดยสารทั่วประเทศ การเลือกใช้รถที่เหมาะสมกับงาน เช่น Toyota Hiace หรือ Isuzu D-Max จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ในด้านความปลอดภัยถนนไทยมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง แต่ผู้ขับขี่ควรมีวินัยและตระหนักถึงความปลอดภัย การสวมเข็มขัดนิรภัย การขับไม่เร็วเกินไป และการตรวจสอบสภาพรถก่อนเดินทางเป็นสิ่งสำคัญ เทคโนโลยีอีกด้านที่กำลังเติบโตคือ รถยนต์ไฟฟ้า EV การลงทุนในสถานีชาร์จไฟฟ้าและแรงจูงใจจากรัฐบาลช่วยให้ตลาดเติบโตเร็วขึ้น รถไฟฟ้ามีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำ และช่วยลดมลพิษทางอากาศ ในส่วนของความสะดวกสบายและฟังก์ชันพิเศษ รถยนต์รุ่นใหม่มักมีระบบสตาร์ทอัจฉริยะ ควบคุมด้วยรีโมทหรือแอปพลิเคชันมือถือรวมถึงระบบปรับอากาศอัตโนมัติหลายโซน ระบบเสียงคุณภาพสูงและที่ชาร์จ USB หลายช่อง สำหรับคนรักรถสปอร์ต SUV และรถหรูเช่น BMW Mercedes-Benz Audi และ Lexus ก็มีตลาดใหญ่ในไทยรถเหล่านี้มักเน้นดีไซน์ทันสมัย เครื่องยนต์แรงและฟีเจอร์ล้ำสมัยเช่นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ระบบช่วยขับอัตโนมัติและระบบนำทางอัจฉริยะ สรุปแล้วตลาดรถยนต์ไทยมีความหลากหลาย ตั้งแต่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลรถครอบครัวรถตู้ รถบรรทุกรถสปอร์ตและรถไฟฟ้าเทรนด์หลักคือเทคโนโลยีความปลอดภัยความสะดวกสบายและการประหยัดพลังงานการเลือกซื้อรถควรพิจารณาความต้องการ การใช้งานงบประมาณและความสะดวกในการบำรุงรักษา